ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคันนี้ครบสุดพร้อมสุดนะครับ ของแต่งเบิกให้ใหม่ ทุกชิ้นเลยปี 2018 2.2 Titanium Plus ตัวท็อปสุดด้วย ด้านหน้ามาพร้อมกับฝากระโปรงหน้าพี่แรดเวอร์ชัน2 โลโก้เอเวอเรสต์สีดำกระจังหน้าฟอร์ดโลโก้แดงด้วยครอบไฟหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์ 6 จุดตัดหมอกให้คู่หนึ่งล้อแม็ก 20 นิ้วเบิกให้ใหม่ลายหูกวาง ยาง AT กึ่งลุยด้วยโป่งล้อดำด้านหมุกเงิน 6 นิ้ว 2.2 6 speed นะครับกระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวกันสาด4บาน บันไดขึ้นลงซ้ายขวา rack หลังคาก็จัดมาให้ด้วยระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ล้อ ออปชั่นเขานี่แม่งสุดว้าวนะครับสปอยเลอร์หลังไฟเห็นสามปัดฝนหลังกล้องหลังบินให้ด้วยเซ็นเซอร์หลังให้อีก จัดเต็มอย่างนี้นะครับ และที่สำคัญฝาท้าย เปิดปิดแบบไฟฟ้าอย่างนี้ด้วยนะครับ กล้องมองหลังบินให้เรียบร้อยแล้วเบาะแถว 3 ก็สามารถปรับพับง่ายๆแบบนี้ มาพร้อมกับไฟ welcome light ดิจิทัลให้ด้วยอีกหนึ่งช่องน็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีขยับ สีเต็มคันนี้ที่ภายในคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 200,000 กิโลกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้ 4 บานเลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment ฟังก์ชันล็อกเลนจัดเต็มระบบเลย คอนโซลเนียนๆหรูหราสุดเดินตะเข็บคู่ จอบินเดิมจากโรงงานนะครับ สั่งแอร์ทางหน้าจอได้เลยดิจิทัล2ช่อง USB AUX จัดเต็มให้เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ต shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะหนังสีครีม คู่หน้าแบบทรงดีมีฉีกไม่มีขาดเป็นแบบปรับไฟฟ้า scuff plate 4 บาน เป็นของ e v e r e s t หมดเลยนะครับ มาที่แถว 2 มีฟังก์ชันปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์ที่เชล1ช่อง และสามารถปรับแรงลมแอร์เองได้เบาะก็อยู่แล้วสมบูรณ์ทั้งแถว 2 แถว 3 ไม่มีฉีกไม่มีขาดมาพร้อมกับแอร์ลาว เย็นห้องโดยสารและซันรูฟแบบเต็มบานแบบนี้เลย ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้จัดว่าเนียนสุดน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับคานเดิมเพจเดิมอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานรอยอาร์คห้าง อยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่ง VIN code ที่เครื่องก็ยังอยู่ด้วยเครื่องแห้งนะครับระบบเบรก ABS แบตเตอรี่ 3K ผ่อน 14,000 ตลอดอายุสัญญา 699,000